ริหารเท่านั้นเอง มันคนละเรื่องเลยฮะ4-2นะฮะคุณก็เห็นว่ามัน4-2แล้วคุณยังมองไม่เห็นอีกแล้วฮะ4-2คุณต้องหาอำนาจใหม่ไปคุมแล้วต้องเป็นอำนาจสูงสุดฮะวันนี้ถึงต้องทำความเข้าใจไงเพราะมันไม่เข้าใจกันไง เพราะมัวแต่ไปให้ข้อมูลที่ผิดกับประชาชน ว่าอิงแต่อำนาจสามอำนาจเนี่ยไม่ได้เพราะประชาชนบริโภคข้อมูลนี้มาตลอด นะครับเรื่องสามอำนาจเนี่ยแต่จริงๆมันมีมากกว่านั้นนะ ถามว่าเมื่อกี้นี้ผมพูดถึงอำนาจของสถาบันเนี่ยอำนาจของสถาบันก็คือพระปรมาภิไธยไง ฝ่ายตุลาการก็อ้างพระปรมาภิไธย ฝ่ายกองทัพก็อ้างปรมาภิไธยฝ่ายอามาตย์ขุนนางก็อ้างพระปรมาภิไธยเหมือนกัน อำนาจมันเลยมี6อย่างนะฮะ มีใครชี้แจงเรื่องอำนาจให้ประชาชนฟังไหมฮะว่าประชาชนว่าณขณะนี้เผชิญกี่อำนาจอยู่ มันไม่ได้ฮะมัน6ฮะ มันมี6อำนาจแล้วเขาถือ4เราถือ2เรามีอำนาจแค่2เอาแค่เนี้ยข้อมูลเนี่ยยังไม่มีใครนำเสนอให้กับประชาชนรับรู้รับทราบเลย ถ้าไม่ศึกษาคุณจะรู้ไหมฮะ ถ้าไม่อ่านไม่ศึกษาเนี่ยคุณจะรู้ไหมว่าวันนี้มันมีอำนาจกี่อำนาจ ผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ตลกอย่างที่คุณคิด พวกผมไม่ใช่ไม่มีกลืนนะฮะผมจะบอกงี้นะฮะไม่ใช่ไม่มีกลืนนะพวกผมคิดกันหมดแล้วแล้วก็วางกันว่าจะเป็นยังไงฮะพวกผมทำงานแบบจริงจังนะฮะ ถ้าไม่จริงจังผมไม่ไปปปชหรอกฮะ นั่นคือการตัดทอนอำนาจของอำมาตย์กำลังชี้ให้เห็นว่าอำมาตย์แม่งไม่ดีอำมาตย์แม่งก็โกงกินไงผมกำลังบอกประชาชนนะ ทำไมผมถึงต้องทำแบบนั้นนะทำไมผมเดินคนละเรื่องกับนปชเลยคนละเรื่องเลยนะครับคนละแนวกับนปชเลยนะครับผมดำเนินการในแนวของผมในกลุ่มกวปในเชิงรุกนะฮะนปชเนี่ยนะครับทำในเชิงของปริมาณมวลชนทำในเชิงของการควบคุมมวลชนนะฮะไม่ได้ทำการนะครับในการริเริ่มในการปฏิวัติอำนาจประชาชนนะ แต่พวกผมเนี่ยเริ่มในการปฏิวัติอำนาจประชาชนโดยการเดิน โดยการขยับและการนำเสนอเพื่อเปิดช่องทางให้เห็น ถามว่าแนวคิดของพวกผมเนี่ย มันเป็นแนวใหม่ฮะ ท่านอาจจะไม่เข้าใจแนวใหม่แต่พวกผมเนี่ยทำแนวใหม่กัน ทำแนวใหม่อย่างนี้นะครับมันจะต้องจริงๆเนี่ยมันต้องทำงานสอดคล้องกันแนวใหม่กับแนวเก่ามาประยุกต์มาประสานกันนะเดิน อย่างนี้โอเค ถ้าท่านนึกไม่ออกว่าแนวใหม่กับแนวเก่าประสานกันยังไงเนี่ยนะครับถ้าท่านฟังรายการของดีเจซุนโฮ ท่านจะเห็นว่านะครับคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่ทำงานร่วมกันแบบนั้นนะฮะมันส่งกันแล้วมันสอดคล้องกัน แล้วมันมีมิติของมันฮะ มันต้องสร้างมิตินั้นออกมาให้ได้ เราต้องคิดนะฮะ ยิ่งโดยเฉพาะท่านที่อยู่ในโลกที่เป็นอารยะแล้วเนี่ยเป็นโลกที่เป็นประชาธิปไตยสมบูรณ์แบบแล้วท่านต้องรีบคิดเรื่องนี้เลยนะฮะ ต้องคิดให้ออกแล้วว่าจะต้องนำเสนอยังไงเราจะช่วยยังไงเราจะช่วยเสรีไทยยังไงเราจะช่วยให้กระบวนการในประเทศเดินต่อได้ยังไงผมถึงมองว่ามันต้องมีสอง แต่วันนี้ทุกคนยังไม่คิดเลยว่ามันจะต้องมียังไงจะต้องมีอะไร ได้แต่นำเสนอแต่มันไม่เป็นรูปธรรมไงฮะมันยังกว้างมันไม่มีการตีกรอบเมื่อไม่มีการตีกรอบเดินต่อไม่ได้ มันก็สะดุดมันก็พักฮะ วิธีการในการทำอย่างนี้เนี่ยนะครับวิธีการทำอย่างนี้เนี่ยมันต้องคิดและผนวกกันนะ แล้วก็หาจุดให้มันจบ แล้วมันถึงจะได้ข้อสรุป เพราะเราถูกสอนมาให้พูด แต่ทีนี้เราคิดเนี่ยเราเอาสมองของเราไปคิดไม่ดีกว่าเหรอครับมันจะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนอย่างมากมหาศาลนะ แล้ว คนไทยจะได้แล้วคนไทยจะรู้สึกนะวันนี้เนี่ยคนไทยกำลังตั้งคำถามว่า <coughs> จะทำยังไง จะทำไงดีหนุ่มถึงจะสอดคล้องกันทั้งหมด คนไทยเองก็สับสนเหมือนกันฮะประชาชนคนไทยหรือฝ่ายประชาธิปไตยเองก็สับสนกูจะฟังใครดี กูจะเอายังไงดีสุดท้ายก็เละเทะหมดฮะข้อมูลนั้นก็ เป็นแค่ฟังแล้วสะใจแล้วก็จบไป พวกเราต่างหากที่ต้องช่วยกันอย่างที่ผมนำเสนอว่า ถ้าเสรีไทยมีหลัก องค์กรเสรีไทยมีหลักแล้วเนี่ยแล้วเอาหลักนี้เดินนะ แล้วนำเสนอในการตอบโต้นะครับคสช.โดยการนำเสนอนะครับผลประโยชน์ของประชาชนมันเกทับกันตรงไหนครับมันเกทับตรงที่ผลประโยชน์ของประชาชน แต่เรานำเสนอมากกว่ามันซึ่งมันนำเสนอไม่ได้ก็คือเราให้เสนออำนาจประชาชนเราเกทับมากกว่า ประชาชนจะไม่เอาเหรอฮะประชาชนไม่อยากได้มีอำนาจเหรอคุณ รู้ไหมครับธรรมชาติของคนไทยคืออะไร คือความเห็นแก่ตัว คือความเห็นแก่ได้ ก็นี่ไงครับคนไทยต้องทำอย่างนี้ครับต้องมอบหน้าที่ให้ทำฮะกุศโลบายก็คือให้ตั้งสภาภาคประชาชน แล้วมอบหน้าที่ให้ประชาชนซะหน้าที่ของประชาชนคืออะไร ในสภาประชาชนก็ต้องระบุไว้เหมือนกับสภาชุมชนแหละครับก็ระบุเอาไว้ว่าหนึ่งคุณต้องมีหน้าที่รักษาผลประโยชน์ในท้องที่คุณเอง ท้องที่ของคุณเองหนึ่งคุณต้องมีอำนาจในการตรวจสอบข้าราชการ คุณต้องมีอำนาจตรวจสอบนะครับองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่น โดยมติของชาวบ้าน say yes say no อยู่ที่พวกคุณ นั่นคืออำนาจของคุณ ประชาชนก็มีอำนาจแล้วเห็นไหม ทีนี้แผนอีกอย่างหนึ่งก็คือที่รองรับเอาไว้ก็คืออะไรฮะ คือในระดับประเทศถ้าหากเกิดปัญหาระหว่างประเทศเกิดปัญหาภายในประเทศที่ไม่สามารถแก้ไขได้ก็ให้มติประชาชนก็เอาสภาชุมชนหรือสภาภาคประชาชนนั่นแหละครับเป็นฐานในการทำ เป็นฐานในการทำคุณต้องมอบหน้าที่ให้เขาอีกอย่าง เมื่อไปไม่ได้ทุกคนดูทีวีหมดบางคนเห็นด้วยบางคนไม่เห็นด้วยก็เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ แต่มันก็ไม่มีข้อสรุปแต่ถ้าเกิดเรามีสภาชุมชนอยู่แล้วนะฮะสภาชุมชนอยู่แล้วเนี่ยสภาชุมชนก็คือเป็นลูกของสภาประชาชนนะฮะ มันมีสภาชุมชนก็ให้สภาชุมชนนะทำประชามติ ทีนี้ถ้ารัฐบาลจะไปออกให้ มันก็ไม่ได้ มันก็จะเสียค่าใช้จ่ายงบประมาณนะครับครั้งละ 2,000 3,000 ล้านเนี่ยไม่คุ้มอะถ้าทำกันบ่อยๆก็ตายหาพอดีฮะรัฐบาลก็เจ๊งพอดี หลายคนตั้งคำถามเอาแล้วถ้าเกิดทำประชามติอย่างนี้ก็ประชาชนต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเรื่องนี้ฮะ คุณต้องมอบอำนาจให้ประชาชน ทีนี้คุณก็บอกว่าเอาละในการทำประชามติเนี่ยก็ลดภาษีให้ลดค่าไฟให้คุณก็ไปแถมตรงนั้นเอาฮะ ว่าประชาชนที่ลงชื่อไปกระทำประชามติคุณจะได้รับส่วนลดเรื่องค่าไฟหรือเรื่องการลดหย่อนภาษีมันก็จบ ประชาชนก็เอาเงินส่วนนี้ไปลงกับการนะครับ ไปลงกับการใช้สิทธิ์นะครับในการทำประชามติ อย่างที่ผมยกตัวอย่างหลายครั้งว่าในการเปลี่ยนแปลงประเทศเนี่ย3จังหวัดชายแดนภาคใต้เกิดปัญหาเนี่ย จะให้ผู้นำมาตัดสินอย่างเดียวไม่ได้ฮะต้องถามมติจากประชาชนทั้งหมดเอาตกลง3จังหวัดชายแดนภาคใต้จะให้เป็นรัฐอิสระไหม ถ้าประชาชนทั้งประเทศเห็นว่าไม่ให้เป็นรัฐอิสระ ก็ลบกันแตกหัก แต่ถ้าประชาชนเห็นว่าให้เป็นรัฐอิสระก็นะครับก็เปิดการเจรจากันเป็นแบบฮ่องกงเขตปกครองพิเศษไปก็แค่นั้นเองฮะ ก็ ถามว่าใครก็ไม่ผิดรัฐบาลที่บริหารก็ไม่ผิด นะครับฝ่ายตุลาการหรือฝ่ายอื่นก็ไม่ผิดฮะนิติบัญญัติสสก็ไม่ผิดฮะทีนี้ประชาชนเขาลงมติว่าเขาเอาแบบนั้นอันนี้ก็คือระดับประเทศ ทีนี้การทำประชามติเนี่ย ปัญหาที่มันเกิดก็คือค่าใช้จ่ายจะมาจากไหนก็มาจากประชาชนไง ประชาชนสามารถร้องขอการทำประชามตินะครับผ่านไปยังองค์กรภาคประชาชนอันนี้สำคัญที่สุดนะฮะองค์กรภาคประชาชนเนี่ยจะต้องทำหน้าที่ในการรองรับ ประชาชนในท้องถิ่นตัวเองเนี่ยนะครับ สมมุติว่าอบต.เลือกตั้งไปแล้วโกงกินอย่างเห็นได้ชัด แต่ไม่สามารถปลดออกได้เพราะเป็นการเลือกตั้ง4 ปีต้องมีวาระในการบริหารอบต. 4 ปี 4 ปีหรือ2 ปีผมไม่มันเอา4 ปีแล้วกันนะ4 ปีบริหารเนี่ยนะครับแต่อันนี้มีพฤติกรรมโกงกิน ชาวบ้านก็ไม่สามารถเอาออกได้ จะมีอะไรมารองรับอำนาจชาวบ้าน ไปหาผู้ว่าไม่ได้ นะครับอำนาจสูงสุดก็คือต้องเป็นองค์กรภาคประชาชนก็ใช้องค์กรภาคประชาชนเนี่ยแหละฮะ ให้ชาวบ้านเนี่ยแหละฮะให้ชุมชนเนี่ยแหละนำเสนอไปยังนะครับขอทำประชามติ ในบ้านในหมู่บ้านของตัวเอง ว่าจะไม่เอามันจะให้มีการเลือกตั้งใหม่จะให้มีการเลือกตั้งอบจ.ใหม่ นี่ฮะ ก็นำเสนอไปองค์กรภาคประชาชนซึ่งเป็นองค์กรของประชาชนอยู่แล้วเนี่ยก็มีการอนุมัติให้นำเสนอการเลือกตั้งใหม่ ไอ้คนเก่าก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องออกไป เพราะมันเป็นคำสั่งนะครับ โดยตรงเนี่ย จาก องค์กรประชาชนไงฮะ ผู้ว่าก็ต้องปฏิบัติตามก็มีการเลือกตั้งใหม่ กกต.ก็ทำหน้าที่ในการไปสังเกตการ นะครับเอาอุปกรณ์ไปให้แต่ค่าใช้จ่ายในการนะครับทำประชามติประชาชนในพื้นที่ก็ออกเอง นะครับแล้วเราก็ลดหย่อนภาษีให้เขา <coughs> คนไหนที่ไปใช้สิทธิ์เราก็ลดหย่อนภาษีให้เขาก็แค่นั้นเองฮะ ก็จบ อำนาจประชาชนก็ได้ประชาชนก็มีหน้าที่กูรู้แล้วหน้าที่ต่อไปของกูคือกูต้องจ่ายเอง ทีนี้มันจะเกิดความรู้สึกหวงแหนมันจะเกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยกูต้องทำกูต้องจริงจัง คือมอบหน้าที่ให้ประชาชนคุณต้องรู้ว่าคนไทย พื้นฐานคนไทยเป็นยังไงเมื่อคุณมอบให้นั่นแหละครับจบละ มันเดินต่อได้ อันนี้คือนี่แค่ในระดับอย่างนี้นะครับในระดับท้องถิ่นคุณก็สามารถแก้ปัญหาในระดับท้องถิ่นได้ โครงสร้างมันก็จะกลายเป็นว่าประชาชนเป็นปึกแผ่นเป็นปึกเป็นแผ่นกัน ประชาชนต้องการอะไรทีนี้รัฐก็ไม่ต้องปวดหัวแล้วฮะจะทำถนนทำอะไรก็องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นจัดการไปถ้าเกิดความนะครับฉ้อฉลหรือคอร์รัปชันขึ้นก็ให้ประชาชนนะครับดำเนินการในการตรวจสอบแล้วในการเอาออกเองเพราะเรามีองค์กรระหว่างนะครับระหว่างประเทศ องค์กร ของภาคประชาชนอยู่แล้ว ทีนี้การตรวจสอบไม่ต้องผ่านใครครับเมื่อประชาชนยื่นไปว่าไอ้คนนี้มีปัญหาเรื่องการทุจริตช่วยตรวจสอบหน่อย องค์กรภาคประชาชนก็จะใช้ DSI ในการลงพื้นที่ในการตรวจสอบ รับข้อมูลจากชาวบ้านเสร็จไอ้นี้มีข้อมูลจริงมีมูลจริงก็ดำเนินการไปซะ ก็จับดำเนินการ มึงโกงเท่าไหร่มึงได้รับผลประโยชน์เท่าไหร่ก็ยึดทรัพย์หมดก็ยื่นให้ปปช.ดำเนินการไปก็จบ หน้าที่ต่างหน้าที่แต่ต้องมีองค์กรนะครับในการรองรับ นะครับประชาชนอำนาจประชาชน เนี่ยถ้าเกิดเสรีไทยนำเสนอแบบนี้ผมถามว่าคนไทยทั้งประเทศเอาไหมเอาหมด คุณได้ใจไหมคุณได้ใจ นั่นหมายความว่าคุณมีสถานะเป็นกลาง มีสถานะที่เพื่อผลประโยชน์ของประชาชนทั้งประเทศจริงๆมันเดินต่อได้ฮะคสช.ก็หมาฮะ หมาเพราะอะไรครับคสช.เอาอำนาจทหารอย่างเดียวไม่ได้เอาอำนาจประชาชน เห็นไหมครับสภาวะความต่างกันเนี่ยมันมองเห็นอย่างได้ชัดฮะว่าใครมีความจริงใจกับประชาชน ทหารก็หมาเลยฮะไอ้ที่ไปตั้งสนช.อยู่เนี่ยหมาประชาชนก็ไม่เอาพอประชาชนไม่เอาแล้วมองเห็นแนวทางขององค์กรเสรีไทยที่นำเสนอสภาภาคประชาชนนะฮะ คุณได้แนวร่วมเพียบเลยฮะทีนี้คุณต่อต้านมันได้แบบสมบูรณ์แบบเลย อันนี้แค่อย่างเดียวนะครับแค่คุณขยับอย่างเดียวเห็นไหมฮะว่ามันได้อะไรขึ้นมาตั้งหลายอย่างนะแล้วมันสู่องคาพยพในการต่อสู้ด้วย นี่คือรูปแบบฮะ รูปแบบนำเสนอให้อำนาจกับประชาชนรูปแบบนำเสนอในการโค่นล้มฮะ ทีนี้จะโค่นล้มยังไงก็ได้จะทำยังไงก็ได้ฮะ ปัญหาที่เกิดนะฮะปัญหาที่เกิดแนวคิดเนี่ยนะฮะ แนวคิดเรื่องการโปรดเกล้าแนวคิดของพระปรมาภิไธยหรือแนวคิดของมาตรา112เนี่ย นักการเมืองไม่ต้องนำเสนอ ทำประชามติมาว่าเอาไหม ถ้าประชาชนบอกว่าให้ยกเลิกมาตรา112นะครับจะต้องไม่มี112ในการให้ร้ายป้ายสีใคร นะครับหรือเป็นเครื่องมือทางการเมืองให้ทำลายฝ่ายตรงข้ามก็ให้ยกเลิก112ทหารก็ไม่สามารถทำอะไรได้ครับเพราะว่าประชาชนเป็นคนขอยกเลิกเองเป็นมติของประชาชนเองทหารก็ไม่มีข้ออ้าง อามาตย์ก็ทำอะไรไม่ได้ มันจบอยู่ตรงนี้นะฮะ หรือวันนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือมีการใช้อำนาจของสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วแอบอ้างสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อไปทำลายคนอื่น โดยการพระปรมาภิไธยหรือการโปรดเกล้าก็แล้วแต่ก็ถ้าประชาชนเห็นว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาประชาชนก็ทำประชามติขอยกเลิกการโปรดเกล้า ขอ ยกเลิกนะครับ เรื่องของการ ยกเลิกของการลงพระประมาภิไธย ก็ทำประชามติกันเมื่อประชามติยังไงก็เอาอย่างนั้นเห็นไหมครับว่าเมื่อมีองค์กรประชาชนแล้วเนี่ยนะฮะที่สำคัญที่สุดเนี่ยอำนาจประชาชนมันจะมีความสมบูรณ์แบบถ้าประชาชนบอกว่าให้มีสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็ให้นะครับ อำนาจกับสถาบันพระมหากษัตริย์ถ้าประชาชนยอมก็เอาตามนั้นอยู่ที่ประชาชนใครจะมาขัดแย้งกันไม่ได้ ก็ถือว่าเป็นมติของประชาชนถ้าประชาชน นะครับส่วนใหญ่ต้องการแบบนี้ ต่อไปใครจะออกมาเพ่นพ่านจะออกมาข้างถนนก็ออกมาไม่ได้ฮะคุณจะออกมายังไงฮะเพราะมันมีสภาภาคประชาชนควบคุมมันมีสภาประชาชนควบคุมในพื้นที่อยู่แล้วคุณจะออกมาได้ยังไงคุณก็ไม่ต้องออกมาแล้วฮะเพราะมติมันจบอยู่ที่ในหมู่บ้าน มติมันจบอยู่ที่องค์กรภาคประชาชนโดยมีสภาประชาชนเนี่ยนะครับเป็นตัวนะครับเป็นตัวแรงในการ ควบคุมประชาชนหรือควบคุมการทำประชามติ ให้เป็นรวมศูนย์นะประชาชนรวมศูนย์เนี่ยก็ต้องมีสองอำนาจนี้รองรับ เมื่อมีสองอำนาจนี้รองรับมันจบนะฮะ ไม่ใช่ไม่จบครับมันจบเลยนะ ทุกอย่างอยู่ที่ประชาชนหมดฮะคุณไม่เอาเหรอฮะ ผมว่านำเสนอคนไทยก็เอาขนาดเอาไม่ต้องอะไรมากกปสเนี่ยพันธมิตรเนี่ย แบบจ๋าเลยนะตอนแรกโทรมาด่าผมพอฟังสภาภาคประชาชนพอฟังการอธิบายของผมเนี่ย เอาด้วยครับ ไม่ชอบทักษิณนะ เป็นเสื้อเหลืองแบบจ๋าๆแบบแรงๆเลยนะฮะโทรมาด่าผมอะ แล้วแอบฟังรายการผมจากที่ด่าผมนะฮะ กลายมาว่าวันนี้เนี่ยเอาด้วยเว้ยแนวนี้กูเอา นี่ขนาดคนแบบฝ่ายตรงข้ามนะแล้วคนกลางๆแล้วก็คนฝ่ายเราไม่เอาก็บ้าแล้วฮะใครไม่เอาเรื่องนี้ก็บ้าแล้วฮะแสดงว่ามึงแม่งชนชั้นจันทานจริงๆอะคิดไม่เป็นนะ ถ้านำเสนอแบบนี้ถามว่าเสรีไทยมีแต่บวกกับบวกครับมีแต่ได้กับได้ไม่มีเสียอะไรเลยนะฮะ ลอยลำเลยครับพูดง่ายๆฮะ